ตัวแรกสวัสดีครับพี่โต้งครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับผม
อยู่บ้านโคกสง่าครับตำบลบ้านเรืออำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผม เมื่อนี้สิมาเปิดควายงามเด้อครับเด้อ ตัวนี้เป็นสายเลือดมาใส่ลูกตัวใดครับเนี่ย
ลูกหลานดาวเหนือครับ
หลานดาวเหนือนะครับเด้อ โอ้สูงไงบั้นท้ายครับผม ขวนดีดีครับผมขวนตกสวงขวาครับผม
ใช่
ขวนหาบเงินหาบท้องมีเบิดเด้อครับเด้อนี่ครับผม
ครับดอกไม้ก็มีครับ
มีทับดอกไม้ก็มีเด้อครับเนี่ย
ทั้งสองฝั่งเลย
ควายตัวนี้อายุได้จากปีแล้วครับเนี่ย
2 ปีกว่าครับ
2 ปีกว่านะครับเนาะหลานดาวเหนือเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่นะครับเด้อแข้งขาเล็บแข้งเล็บขาเอิกบักเผาไง นี่ครับผมตาแต้มเกี้ยมจำคออ่องถุงน่องขาว ดาวเหนือก็คือสายเลือดเพชรอุดรละครับผม เบิ่งครับผมหัวหมอท้องนะครับเด้อ สถานะตอนนี้ท้องได้จากเดือนแล้วครับนี่
6 เดือนครับ
ผสมตัวใดไปครับ
เบิ่มพันล้านครับ
นี่นะครับเด้อมีใบมีหลอดพร้อมครับผม
ประกันอุลตราซาวด์แล้วครับ
รับประกัน เรียบร้อยเนาะครับเนาะ
ครับอุลตราซาวด์เรียบร้อยครับ
นี่เด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ 092 915 9481 ครับผม นี่ครับให้เบิ้งแข้งเบิ้งขาด้วยครับเด้อ แข้งหน้าครับผม แข้งหลังเล็บหลังครับผมเบิ้งบั้นท้าย ควายตัวนี้ความสูงอยู่ที่
เดี๋ยววัดเลยครับ
เดี๋ยววัดเด้อครับเด้อวัดเบิ้งน้ำกันครับผม เพราะว่าขัดตัวได้หูคือเฮาวัดโอ้ควรดีครับผมควายตัวนี้ควรตกส่วงซ้ายถึงซ้ายถึงขวาครับผม นี่ครับผม นี่นะครับเด้อ ความสูงครับผม138 138บวกลบด้วยครับเด้อ
39 39
139นี่ครับผม นี่นะครับผม ตัวใดกันหู้เฮากะวัดให้เบิ่งคันตัวใดบ่หู้เฮากะวัดบ่ได้ครับผม นี่นะครับผมเล็บแข้งเล็บขาแม่นี่ซื้อไว้จังไหนครับนี่
น้องสิริพรครับแม่สิริพร
แม่สิริพรนะครับเด้อเป็นควายอ่างไงครับผมหลานดาวเหนือ นี่แหละครับผม อ่างดีอ่างไงเบิ้งบันไทย แม่สิริพรนะครับเด้อ ผสมพ่อเบิ้มพันล้าน รับประกันเนาะครับเนาะหางบ่ดอกบ่ขาบ่ทกบ่ถอน ตัวนี้สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
230,000ครับ
230,000นะครับเด้อ ราคานี่ต่อรองได้บ่ครับนี่
ได้อยู่ครับ
ราคานี่ต่อรองได้มื้อนี้สิเปิดจากตัวครับ
เปิด3ตัวครับ
3ตัวเด้อครับเด้อเอาโอเคครับไปชมตัวต่อไปเลยครับผม นี่นะครับผม ผู้ใดสนใจก็กิ้งก้างคูบหนาใหญ่ดีเด้อครับเด้อเป็นควายแม่สาวท้องแรกเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ควรดีครับผมควรดี นี่ครับผม เดี๋ยวมาชมตัวต่อไปครับผมเป็นควายแม่นางหน่อยเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับผมตัวนี้เป็นสายเลือดมาแต่ใส่เนาะครับนี่
เพิ่นว่าลูกสิงโตครับ
ลูกสิงโตของพ่อวัดนี่เนาะ
ครับแต่ว่ามีใบมีหลอดดอกเพิ่น
เบื้องหน้าเบื้องตาด้วยครับผมตาแต้มแก้มจ้ำ คออ่องถุงน่องขาวด้วยครับเด้อเอือกบักพร้าวใหญ่ดี เหลียงอุ้ยหุยครับผม อายุประมาณจากปีนะครับนี่
16 เดือนครับ
16 เดือนเด้อครับเด้อ ขวนครับผม มีแต่ขวนหาบเงินนะครับเด้อเบิ้งบันท้ายครับผม ท้ายสูงดีอันความสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
126ครับ
126เนาะหนาแม่นบ่
ครับ
ด้านท้ายก็400ประมาณ28พุ่นละครับผม หนาต่ำท้ายสูง
งามลูกงาม
ลูกสิงโต
ครับผม
ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
65ครับ
65,000เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามได้เป็นแต่เลี้ยงง่ายบ่ครับนี่
โอ้โหครับ
พร้อมเด้อครับเด้อ
กินยาเป็นทุกขนาดเลย
เลี้ยงง่ายเนื้อหนังดีครับผม นี่แหละครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อคอใหญ่คอตันดีครับผม เอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับ 092 915 9481ครับผมโอเคครับผม เดี๋ยวไปชมตัวสุดท้ายเด้อครับเด้อ นี่ครับเด้อมาชมตัวสุดท้ายครับผมหน้าตาดีครับผม ตาแต้มครับผมแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาว ตัวนี้ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ตัวสองค่าทองครับ
ตัวสองขาทองเด้อครับเด้อ เล็บแข้งเล็บขาครับผมหูยนบ่ครับนี่
หูครับ
เลี้ยงง่ายเด้อครับเด้อท้องไง
ท้อง10 เดือนนะครับ
ท้อง10 เดือนนะครับเด้อผสมเก้าเจริญครับผมผู้ใดสนใจนี่ครับผม มีใบมีหลอดพร้อมเด้อครับเด้อ ท้องเก้าเจริญ ผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามเราได้ ท้อง10 เดือนแล้วครับอีกบ่โดนนะครับเนาะได้กินน่องครับผม มาลุ้นกันครับว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ ท้ายครับ หางยาวดีหางเป็นพั่วนมตึงเลยครับผมนะครับผม ตึงเลยเด้อครับเด้อหางไง ขวัญดี ขวัญตกสวงไส้ครับผม นี่ครับผมขวัญหามเงินก็มีนะครับ ตัวนี้ความสูงอยู่ที่
136ครับ
136เด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางตัวนี้สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิด11ครับ
110,000
ครับผม
กิ้งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อท้องเก้าเจริญ มีใบมีหลอดพร้อมครับผมแม่สูง136นี่ครับผม เปิด3ตัวเท่านี้เห็นบ่ครับนี่
ครับผมครับ
ครับผมครับท่านกับเท่านี้นะครับเนาะ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามในบ่าวโจนี้นะครับเด้อ สิหาคลิปใหม่ๆมาให้ FC หรือแฟนคลับได้รับชมครับผมสวัสดีครับ